สวัสดีครับ ผม adisorn piengkes เช้านี้ยังอยู่ที่เชียงใหม่ เพื่อมาเป็นทีมปราศัยของพรรคเพื่อไทย สนับสนุนคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ผู้ว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่ง ครับเช้านี้ออกมาทานข้าวที่โรงแรมนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญในทางการเมืองเป็นวันหนึ่งที่ความยุติธรรมจะปรากฏในประเทศไทยหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญครับ นัดอ่านคำวินิจฉัย กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เกษียณอายุราชการจากทหารมาหลายปี ยังอยู่ในบ้านพักทหารเฉย จะอ้างอะไรก็ช่างครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วข้าราชการประจำที่อยู่ในชีวิตราชการเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์อยู่ในบ้านพักของทหาร มันเป็นเรื่องง่ายๆท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไรเลย มีแต่ฝ่ายทหารหารนี่แหละทำเรื่องง่ายๆให้มันเป็นเรื่องยาก ผมผ่านมาเยอะครับ ไปที่ทหารอากาศไปตีกอล์ฟก็เจอบ้านทหารเกษียณอายุแล้ว ไปทหารเรือก็เกษียณอายุแล้วไม่ยอมออก ทหารบกก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าลาบ11ลาบ1ลาบอะไรทั้งสิ้นละครับ ในค่ายทหารต่างจังหวัด ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเป็นผู้บัญชาการที่นั่นก็ไม่ยอมออก อ้างระเบียบว่าเคยทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและกองทัพ มั่วกันไปหมด ไม่มีหลักการ ถ้าไม่มีเงินมีทองยากจนข้นแค้นเนี่ยพอเห็นใจกันอยู่ เป็นผู้บัญชาการทหารบกร่ำรวยมหาศาลขนาดไหน ครับวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีบรรทัดฐานหรือไม่ เพราะศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยกรณีนายสมัครสุนทรเวชนะครับ กรณีนายสมัครสุนทรเวชไปทำกับข้าวออกทีวีชิมไปบ่นไป อ้างว่าได้ค่าจ้าง 3,000 บาทก็ปลดออกจากนายกรัฐมนตรี ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็อ้างว่ามีการทุจริตให้ใบแดงกันถึงขั้นยุบพรรคแล้วก็ให้ท่านสมชายออกจากตำแหน่ง โดยใช้ศาลรัฐธรรมนูญแก้ไขปัญหาการเมืองแต่ฝ่ายเดียว อันนี้ผมว่าไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าบรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญมีวินิจฉัยสมัครสุนทรเวชไว้อย่างไร ผมว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปไม่รอดครับ อยู่ในบ้านพักทหารไม่ใช่ข้าราชการประจำหน้าด้านว่าผมเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องดูแลความปลอดภัย ถามหน่อยครับ นายกรัฐมนตรีพลเรือนเขาไม่เคยมีบ้านพักอะไรหรอกครับ บ้านพักพิษณุโลกโน่น บ้านประจำตำแหน่งคุณแต่พวกคุณก็ไม่ไปอยู่ ท่านครับ วันนี้จึงจับตามองความยุติธรรมศาลจะทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมหรือไม่ อันนี้ค่อยติดตามครับบ่าย 3วันนี้นะครับ ผมเขียนกลอนสั้นๆ ฝากไปให้ศาลรัฐธรรมนูญฝากไปให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาและ ฝากไปหาทุกคนที่กำลังดูคลิปสั้นๆของผมตอนเช้าครับ กูคือนักรัฐประหาร ยึดอำนาจเป็นสันดานทหารหวง ใหญ่คับฟ้าไทยกล้ามาคืนทวง อยู่บ้านหลวงต่อไปน้ำไฟฟรีไอ้สลัดผัก ขอบคุณครับ